ครับ
เอาไหม
ไปยัง ทำยัง ค่ะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
อ่ะ
เอาเลยเนาะเอาเลยเนาะ
อ่ะ บอสวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้สนุกมากเลยรู้สึกว่าเป็นโรบินสันโฉมใหม่ที่แบบว่า ตรงกับที่ใจคิดเอาไว้เลยเพราะว่าตอนที่โรบินสันเอาโปรเจกต์นี้มาให้ก็รู้สึกว่าโรบินสันเราก็เดินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะแล้วก็ภาพจำมันก็คือความอบอุ่นแล้วก็แบบเป็นภาพของครอบครัวแต่ว่าตอนนี้พอมันมาเป็นโปรเจกต์แบบว่า โรบินสันซัมเมอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูวัยรุ่นมากขึ้นฟังจากว่าโปรเจกต์เนี้ยเขาต้องการเพลงแบบนี้ท่าเต้นแบบนี้ที่สดใสประมาณนี้เรารู้สึกเลยว่า กำลังจะมีอะไรเปลี่ยนไปในโรบินสันแต่ว่ายังคงความอบอุ่นเหมือนเดิมแต่ว่าความสนุกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสุดๆเลย
ความพิเศษของแคมเปญนี้มันคืออะไร
ความพิเศษของแคมเปญนี้เลยคือผมรู้สึกว่าเขาอยากให้คนที่เจอซัมเมอร์ในปีนี้เนี่ยมาช้อปปิ้งมากขึ้นเขาเรียกว่ามาช็อปหลบร้อนที่โรบินสันเพราะว่ามีโปรโมชั่นที่เยอะมากแล้วก็คุ้มมากๆเลยผมแล้วก็ระหว่างที่ช็อปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเพลงของผม
อ่า
ไปด้วยแล้วถ้าเกิดเพลินๆก็
ค่ะ
สามารถเต้นไปด้วยได้
อย่างเราเองก็ ทำเป็นท่าตรงท่าเต้นเพลงตอนนี้ฮิตไปทั่วบ้านเมืองแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับก็เป็นท่าเต้นที่คือปกติเราก็จะเต้นตาม เพลงที่ฮิตๆเนาะใน TikTok แต่คราวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราต้องคิดเพลงขึ้นมาเองก็ค่อนข้างมี การปรับเปลี่ยนเยอะอยู่พอสมควรก็คุยกับน้องแดนเซอร์2คนที่ทำโปรเจกต์ด้วยกันก็ช่วยกันขัดเกลามาเรื่อยๆจนสุดท้ายออกมาเป็นท่าที่ดูซัมเมอร์แล้วก็เต้นตามอย่างสนุกได้ง่ายๆ
ครับเอางั้นฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ follow Robinson Department Store นะฮะสามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผมรับรองนะฮะว่ามีความสนุกรอเสิร์ฟอีกเยอะเลยครับ
อ่ะอย่างเราเองเป็นเจ้าพ่อ
แล้วอย่าง
TikTok ไปแล้วตอนนี้
ฉลองอะไรไหมล้าน sub แล้ว
ฉลอง ล้าน sub เหรอล้าน follower ใช่ไหมล้าน follower โอ้ขอบคุณมากเลยฮะตื่นเต้นมากคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าสบายๆเนอะกับ ล้าน ฟอร์ล้านห้าแต่ว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะบุกตลาดแบบ TikTok แบบชัดเจนมากๆเลยก็รู้สึกว่าขอบคุณที่เปิดใจให้กับ นักแสดงคนหนึ่งนะที่ ให้โอกาสมอบความสุขให้กับทุกคนขอบคุณนะครับ
จะมีความพิเศษอะไรมาตอบแทนแฟนๆไหมคะสำหรับ1 ล้าน follower
โอ้1 ล้าน follower ฮะก็ถ้าเป็นเรื่องการตอบแทนคิดว่าน่าจะเป็นการทำโปรเจกต์เต้นแล้วก็คอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นตัวเองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
เราจะได้เห็นอะไรพิเศษพิเศษหรือว่าที่เราไม่เคยทำเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนๆได้ดูไหม
อะไรที่ไม่เคยทำเหรอจริงๆก็ทำแทบจะทุกอย่างแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่คนน่าจะชอบก็คือการเต้นแล้วก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับละครใช่ว่าแบบว่าเบื้องหลังเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีแบบว่า comedy ล้อเลียนนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็จะแบบสนุกสนุกกันไปครับ
อ่ะเอาไปถึงเรื่องหัวใจบ้างค่ะอย่างล่าสุดเพิ่งจะลงรูปกับหวานใจไป
อ๋อ อ๋อก็วันเกิดแฟนครับก็ ตอนนี้คบกันมา3 ปีแล้วแล้วก็มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะว่าเอ๊ะมันอยู่ก่อนแต่งเนาะใช่ไหมเพราะว่าเราก็ซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็ เป็นคำแนะนำได้ว่าการอยู่ก่อนแต่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ สำหรับผมเองนะฮะสำหรับผมเองคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะว่าเราจะได้ปรับตัวกันก่อนจากนั้นแล้วเราทำอะไรต่อจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าการอยู่ก่อน ค่อนข้างสำคัญมากกว่า
แสดงว่าเราไม่ได้หมายที่คนจะมองว่าอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่
ไม่ค่อยมายเลยไม่ค่อยมายเลยแต่ก่อนนะเป็นคนคิดมากมากว่า สื่อมวลชนจะว่ายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราคิดว่าความสุขของเราเนี่ยมันต้องมาอันดับแรกเลยแล้วก็อันดับสองคือความสุข ระหว่างเราเขาครอบครัวใช่แบบนี้น่าจะ happy กว่า
แต่ว่าแต่งแน่นอนเนาะ
แต่งนะนี่ แหมคอนเทนต์คุณเนี่ย แต่งแน่นอนแต่งแน่นอนแน่นอน
อย่างทางครอบครัวของสองครอบครัวเองมีการพูดคุยว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็ครอบครัวจริงๆแล้วครอบครัวค่อนข้างเปิดมากเลยเปิดมากเลยว่าเราตัดสินใจแบบไหนเขาเคารพ การตัดสินใจของพวกเราเอง
อย่างเรามองแผนไหมคะว่าอีกสักกี่ปีดีถึงจะแบบเริ่มต้นสร้างครอบครัว
อีกสักประมาณ ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยได้คิดสักเท่าไหร่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยก็ค่อนข้างแบบโฟกัสในเรื่องงานมากๆเลยแบบอันนี้โฟกัสแบบโฟกัสจริงๆนะไม่ใช่โฟกัสแบบว่าตอบเพื่อเบี่ยงประเด็นนะโฟกัสแบบโฟกัสจริงๆว่าเราอยากจะบุกตลาด TikTok เราอยากจะบุกตลาด YouTube เรารู้สึกว่าการที่แบบเป็นตัวเองอ่ะมันแบบมันสนุกแล้วก็คนอ่ะชอบด้วยใช่
ค่ะก็
อยากโฟกัสตรงนี้มากกว่าโฟกัสแบบโฟกัสจริงๆว่าเราอยากจะบุกตลาด TikTok เราอยากจะบุกตลาด YouTube เรารู้สึกว่าการที่แบบเป็นตัวเองอ่ะมันแบบมันสนุกแล้วก็คนอ่ะชอบด้วยใช่
ค่ะก็จะเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์อนาคต
อยากโฟกัสตรงนี้มากกว่า ไม่แน่พี่ถ้าเกิดมันได้ก็ดีเนาะใช่ไหมถ้าเกิดมันได้ก็โอเคเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็รู้จักในฐานะดาว
ครับ
TikTok แล้ว
ใช่ก็มีละครด้วยตอนนี้ก็มีละครเพลิงไพรอยู่ก็มีเรตติ้งที่แบบว่าขึ้นไปถึง5กว่าแล้วด้วยก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยก็อยากให้ฝากติดตามนะครับผมละครเรื่องเพลิงไพรแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกช่อง 7 HD ก็มีหลายคนถามว่า ไม่อยู่ช่อง 7 แล้วเหรอเห็นทำ TikTok อย่างเดียวเลยยังอยู่นะครับรักที่นี่มากยังอยู่นะครับพี่ๆครับ
ยังเหลือสัญญาอยู่อีกกี่ปีคะ
สัญญาเหลืออีกประมาณ ปีกว่าประมาณปีกว่าใช่
ก็เรียกว่ายังมีความสุขดีกับบ้านหลังนี้
happy ดี happy ดีฮะก็ดีใจครับที่ว่าละครหลายเรื่องที่เราเล่นปุ๊บเราก็ชวนนักแสดงคนอื่นมาถ่าย
Lucky
TikTok หรือว่าเพลงละครเราเอามาถ่าย TikTok ได้ช่วย สร้างกระแสแล้วก็ช่วยแบบว่าทำให้คนรู้จักละครเรามากขึ้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่แบบเติมเต็มกันได้ดีมาก
Lucky in game Lucky in love
Lucky in Game Lucky in Love
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
สามที่ต่อนะ
เดี๋ยวสาม
เดินกดดันอยู่นั่นแหละ
อินเสิร์ตหน่อยพี่บอสมองกล้องรวมเลย
insert หน่อย
ถามโลกเลย
ไม่เยอะเหมือนมีดราม่า
ไม่มีหรอแม่
มี
ก็มีค่ะตรงนี้นะขอบคุณค่ะ
จริงหรือไม่เต้นจน ที่กองด่าแล้ว
บอสแต่ละกล้องที่ไหน
ท่าทองซาวหน่อยค่ะ ท่าทองซาว
บอสกล้องที่ไหนคะ
ครับ
กล้องนี้นะคะ บอสกล้องนี้นะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยว present รอ
บอสบอกวิหนึ่งสองสามเลย
รีบไปไหน
เดี๋ยว present รอ
รีบ